ลงใต้กันนิดและไปที่จังหวัดตรัง ตอนนี้นะคะ เรายังอยู่ในช่วงอบอวลความรัก เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วกับวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ ที่จังหวัดตรังเนี่ยเขาก็เตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ เป็นพิธีวิวาห์ใต้สมุทรประจำปีนี้ โอ้โห มาในธีมทะเลสีชมพู จะชมพูหวานแหววขนาดไหนไปดูกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชมค่ะ สัญลักษณ์มาแล้วว่างานใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นธงราวที่ติดตั้งตรงหอนาฬิกาใจกลางเมืองตรังป้ายงานวิวาห์ต่างๆ ที่มองไปทางไหนก็เห็นเป็นสีชมพูไปทั้งหมดทั่วเมืองแบบนี้ แสดงถึงความเป็นสิริมงคลของความหวานสดชื่นของวันแห่งความรักนะคะ แล้วก็เป็นการเตรียมจัดงานวิวาห์ใต้ทะเลของจังหวัดตรังนั่นเองที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้แล้ว ปีนี้คุณผู้ชมคะจัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ จัดระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ จัดขึ้นโดยจังหวัดตรัง หอการค้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะคะ พร้อมแล้วค่ะสำหรับการจัดงานวิวาห์ใต้สมุทร สองพันยี่สิบ ค่ะ ปีนี้มาในธีมสุดหวาน ทะเลสีชมพูแหมเป็นไงคะ สีชมพูทั้งงานจริงๆงานนี้คุณผู้ชม เขาว่ากันว่าการจัดงานในครั้งนี้ ทางคณะผู้จัดงาน แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เขาต้องการให้สัมผัสถึงบรรยากาศทะเลที่เต็มไปด้วยความรัก จึงใช้ธีมงานเป็นทะเลสีชมพูนี่แหละค่ะ ปีนี้คุณผู้ชมมีคู่บ่าวสาวที่จะมาร่วมพิธีวิวาห์จำนวน ยี่สิบ คู่ตอนตอบรับร่วมงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งเป็นคนไทย สิบห้า คู่ แล้วก็มีคู่ของชาวต่างชาติอีก ห้า คู่ด้วยละค่ะ ทุกคู่เขาจะเข้าร่วมพิธีการต่างๆ คุณผู้ชม แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาพของปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันแน่นอนนะคะ มีทั้งการดำน้ำลงใต้ท้องทะเลเพื่อไปจดทะเบียนสมรสค่ะ มีพิธีรดน้ำสังเป็นทรายขาวบริสุทธิ์นอกจากนี้นะคะยังจัดให้คู่บ่าวสาวไปปลูกป่าชายเลนหญ้าทะเลเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วยนะคะ กิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะน่าสนใจทั้งนั้นเลย แล้วก็ยังมีการนำอาหารมงคลร่วมเลี้ยงฉลองการมงคลสมรสอย่างสุดพิเศษอีกด้วยจ้า ยังยังไม่จบเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะทางผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณพี่ลดาวันช่วยชาติท่านนี้เลยนะคะ เป็นอยู่ที่ทททจังหวัดตรังนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าจังหวัดตรังเนี่ย ได้ตอกย้ำว่าทะเลตรังเป็นทะเลสีชมพูนะคะ โดยการจัดงานวิวาห์ใต้สมุทรครั้งนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมแต่งงานใต้ท้องทะเลที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกคุณผู้ชมคะนอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่มาเช็คอินพักผ่อนที่จังหวัดตรังในช่วงนี้เนี่ยทางททท ยังมีแพ็กเกจ Season of Love ด้วยนะ ที่เขานำเสนอแพ็กเกจท่องเที่ยว เขาว่ากันว่าเป็นเส้นทางโรแมนติกสำหรับคู่รัก โอ้โห โดยติดต่อขอรับสิทธิ์ที่บริษัทท่องเที่ยวในจังหวัดตรังกันได้เลยนะคะ ฟังกันให้ดีๆ เห็นแบบนี้แล้วอย่ารอช้ารีบโทรศัพท์หาแฟนไปร่วมงานกันด้วยนะจ๊ะ
ปลูกป่าชายเลน ปลูกหญ้าทะเล
อ่ะคุณผู้ชมคะงานต่อเนื่องกันสักหน่อยเมื่อสักครู่
แล้วก็มาลิ้มลองอาหาร